สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูแค่ปกคลิปนิดนึงกับคอมเมนต์หนึ่งที่ดิฉันไปมอบไว้ให้ในช่องของไอ้ช่างวิศวะสี่กอ ไปดูกันก่อนค่ะที่ภาพแล้วเดี๋ยวฉันจะอธิบายว่าดิฉันจะบอกมันว่าอะไร ค่ะจริงๆก็เป็นเรื่องปกติที่ ช่างคนนี้จะ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ มีเมียมาแจมด้วยแล้วก็นั่งด่าคนนู้นด่าคนนี้อะไร คืออวดโอ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่วันนี้ก็พูดถึงดิฉันว่าดิฉันคงต้องมาจอบเบิ่งจอบฟังอยู่เพราะว่าเขาจะด่าดิฉันว่าเดี๋ยวจะเอาหนังยาง ดีดหอยอะไรของเขา คือก็หยาบคายหยาบโลนไปตามภาษาเขาคนไม่มีการศึกษาปกติค่ะ ดิฉันเข้าใจ แต่ดิฉันจะท้วงนิดนึงว่าเขาห่วงว่าดิฉันจะต้องไปแอบฟังเขาแล้วก็เดี๋ยวก็อีฉันอย่างนู้นฉันอย่างนี้ ดิฉันว่าเขาควรจะห่วง ลูกชายที่นอนอยู่ข้างหลัง ทุกครั้งที่พวกเขานั่งไลฟ์กันด่าคนนู้นคนนี้หยาบคายนั่งทำมาหากินด้วยการด่าคนอื่นหยาบคายลูกชายนอนฟังอยู่ข้างหลัง ถ้าเราบอกว่าเด็กเดินตามรอยเท้าพ่อแม่เด็กคนนี้จะโตมายังไงคะ พ่อกับแม่มันนั่งด่าคนนู้นคนนี้หยาบโลนหยาบคายมีแต่คำหยาบมีแต่เรื่องลามกจกกระเปรตเนี่ย เด็กคนนี้จะโตมายังไงเขาจะเอาตัวอย่างจากไหน นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ดิฉันเม้นบอกเขาว่าที่เขาควรจะห่วงว่าไม่ใช่ดิฉันไปจอบฟังจอบเบิ่งเขาหรือเปล่า ที่ควรจะห่วงคือไอ้เด็กที่มันนอนอยู่ข้างหลังน่ะลูกคุณที่นอนอยู่ข้างหลังน่ะ ที่นอนฟังทุกคืนทุกวันว่าพ่อแม่เลียไข่เลียแคมไอ้จำเลยสองผัวเมียขนาดไหน ซึ่งเด็กคนนี้น่าจะเคยรู้ดีว่าแต่ก่อนพ่อแม่ด่าไอ้จำเลยสองผัวเมียขนาดไหนหรือแม้กระทั่งตอนนี้ลับหลังด่ายังไงแต่พอหน้ากล้องแล้วโอ้โห ลุงมีบุญญาบารมีลุงดีมาก แต่ก่อนคุณสองคนผัวเมียไม่ชอบหน้า ไอ้จำเลยสองผัวเมียคุณข่มเขาเพราะว่าคุณเป็นเจ้าของที่ดิน คุณไม่ชอบหน้าเขามันมีข่าวมันมีอะไรให้เห็นมาคุณก็เคยพูดออกข่าวด่าเขาว่าเขา แต่มาวันนี้พอเขา เกิดมีบารมีขึ้นมาเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งตาย เขากลับมีมากกว่าที่คุณมีคุณต้องไปอาศัยเขา แล้วไม่แน่ ไอ้สวนยางของคุณน่ะถ้าสค.1มันทิพขึ้นมาละชิบหายละค่ะ ไม่มีที่ซุกหัวนอนค่ะ ชิบหายละค่ะเพราะคุณมาวุ่นวายกับคดีนี้นั่นแหละ เพราะคุณมาวุ่นวายกับคดีนี้ด่าคนนู้นคนนี้ เขาถึงได้ไปร้องเรียนให้ตรวจสอบที่ว่าสค.1นี่มันใช่ไหม ทำไมถ้าคุณมีสค.1ทำไมเวลาคุณจะทำรีสอร์ททำอะไรของคุณเนี่ยคุณต้องไปขออนุญาตการใช้พื้นที่จากป่าไม้ถ้าคุณมีสค.1คุณไม่ต้องไปขออนุญาต และที่คุณอวดว่าแม้ถ้าจะเอาใบจริงก็บอกมาสิหนีไปคัดสำเนามาให้เอามาดูหน่อยสิ มีหรือเปล่าไอ้ใบจริงที่ว่าคัดสำเนาน่ะเอามาดูหน่อย เอาใบจริงมาดูหน่อยดีไหมคะ อวดจังเลยว่ามีแต่ไม่เคยเห็นเอามาให้ดูเลย เพราะคุณอวดว่ามีแต่ไม่เอาให้ดูดิฉันถึงคิดว่าสคของคุณเป็นทิปแน่ๆน่าจะโดนยึดแน่ๆเพราะว่า พ่อของเมียคุณไปทำสัญญาซื้อขายที่ป่าเอาไว้กับไอ้จำเลยที่หนึ่ง มันผิดกฎการขอใช้พื้นที่ในการอยู่อาศัยและทำมาหากิน กลายเป็นว่าพวกคุณเอาที่ป่าไปขายให้คนอื่น เอาตัวเองให้รอดก่อนค่ะ บอกตรงๆเอาตัวเองให้รอดก่อน ไม่ต้องห่วงว่าดิฉันจะไปแอบฟังพวกคุณไหม ห่วงดีกว่าว่าลูกชายคุณที่นอนอยู่บนเตียง และฟังพ่อกับแม่ด่าคนนู้นด่าคนนี้ทุกวัน ด่าไม่พอยังต้องให้ลูกไปเป็นขี้ข้ารับใช้ไอ้ลูกชายของจำเลยสองผัวเมีย ถามซิว่าเด็กมันมีความสุขหรือเปล่า ห่วงลูกคุณดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะโตมายังไงถ้ามีพ่อสารเลว ทำมาหากินกับการด่าคนนู้นด่าคนนี้เขา ถ้ามีพ่อมีแม่หยาบคายสถุนแบบนี้ ห่วงลูกดีกว่าว่ามันจะโตมายังไง จะให้โตมาเป็นวิศวะแบบคุณ อะไรก็จิ๊บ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 3 วันเสร็จอย่างนั้นเหรอ คุณต้องการให้ลูกคุณโตมาเป็นไอ้พวกไอ้ loser แบบคุณอย่างนั้นเหรอ พวกคุณมีศักยภาพ พอมีเงินมีฐานะ ส่งเสริมความรู้ความดีให้ลูกดีกว่าค่ะ คุณจะทำยูทูบเบอร์คุณจะนั่งไลฟ์นั่งพูดตำหนิติเตียนใครก็ได้ แต่ระมัดระวังคำพูดหน่อยอย่าให้มันสถุนเกินไปนักเดี๋ยวลูกคุณจะซึมซับความสถุนของพ่อแม่ และมันจะโตมาเป็นเด็กสถุนเหมือนพ่อกับแม่ของมัน คนที่คุณควรจะห่วงคือไอ้ที่มันนอนฟังอยู่ข้างหลังทุกคืน ดิฉันไม่ได้ไปฟังคุณทุกคืนละค่ะ แล้วดิฉันแก่ป่านนี้แล้วคุณสถุนยังไงดิฉันไม่ซึมซับความสถุนของคุณออกมาหรอก แต่ลูกคุณเขายังเป็นไม้อ่อน และที่สำคัญเด็กทุกคนเดินตามรอยเท้าพ่อแม่ คุณอยากให้ลูกคุณเป็นอย่างคุณเหรอ ต้องมาทำมาหากินด้วยการรับใช้จำเลยสองผัวเมียอย่างนั้นเหรอ คุณอยากให้ลูกคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ คุณเป็นพ่อเขานะ คุณสร้างอนาคตสร้างชีวิตที่ดีให้เขาได้ ทำได้ง่ายๆไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมาก ทำง่ายๆด้วยการ ทำตัวอย่างที่ดีให้เขาเห็น ขีดเส้นทางให้เขา ว่านี่คือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย พ่อมีศักดิ์ศรีนะลูก พ่อไม่ได้ทำมาหากินด้วยการนั่งด่าใครหยาบๆคายๆด้วยการมาทำท่าเอาหนังยางดีด แตรดใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มีความสุขที่ FC ชอบโยนสติกเกอร์มาให้เหมือนพวกขอทานออนไลน์ พอคุณพูดคำหยาบคำด่าแล้วคนอื่นสะใจคุณได้เงิน คุณอยากให้ลูกคุณทำแบบนั้นเหรอ อยากให้ลูกคุณมาทำการขายตัวเองขายศักดิ์ศรีแบบพวกคุณอย่างนั้นหรือ คุณมีศักยภาพ อย่าปล่อยให้ลูกคุณสะทุนแบบคุณ